สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple มีเซอร์ไพรส์และจัดเต็มมาก ๆ เริ่มจากปล่อย iOS 15.6 RC2 ออกมาวันอังคาร ทำให้คาดกันว่า iOS 16.5 ตัวเต็ม น่าจะปล่อยในสัปดาห์หน้าแล้วครับ หลังจากนั้นผ่านมาเพียง 3 วันในวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมในบ้านเรา Apple ก็ปล่อย iOS 16.5 ตัวเต็ม และ iOS 16.7 ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันเลยครับ ไม่ต้องรอกันไปถึงสัปดาห์หน้าแล้ว ยังไม่หมดครับ เพราะผ่านมาเพียงอีกหนึ่งวันในวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมในบ้านเรา Apple ก็ปล่อย iOS 16.6 Beta 1 มาให้อัปเดตกันต่อแบบไม่ต้องรอเลยครับ โดยตอนนี้ปล่อยออกมาสำหรับเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาก่อนนะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ ส่วนตัวเต็มยังไม่มีกำหนดว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับ iOS 16.6 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 16.6 เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ นอกเหนือจาก iOS 16.6 Beta 1 แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 16.6 Beta 1 macOS 13.5 Beta 1 watchOS 9.6 Beta 1 และ tvOS 16.6 Beta 1 มาให้อัปเดตกันด้วยครับ การอัปเดตจาก iOS 16.5 ตัวเต็มเป็น iOS 16.6 Beta 1 ขนาดไฟล์จะใหญ่มาเลยนะครับ เพราะจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด โดยบน iPhone 10 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 4.8 GB บน iPhone 13 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 5.4 GB และบน iPhone 14 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 5.44 GB เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดแบบทันใจนี้มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 16.6 Beta 1 คือ 20G5026E ตอนนี้เรายังไม่รู้กันครับว่าจะมีกี่เบต้าและตัวเต็มจะมาเมื่อไหร่นะครับสำหรับการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้อัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชันใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น รวมถึงแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ โดยหมายเลขโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของเครื่องนะครับ เครื่องแต่ละรุ่นหมายเลขเวอร์ชันจะไม่เหมือนกัน การอัปเดตครั้งนี้ Apple ยังไม่ได้เพิ่มคุณสมบัติใหม่หรือฟีเจอร์อะไรใหม่มาให้ใช้นะครับ แต่การทำงานต่างๆ ตอบสนองได้เร็วขึ้น ลื่นขึ้นกว่าเดิม iOS 16.6 Beta แรกนี้มาพร้อมกับหนึ่งในคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่มีประโยชน์มากๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ใช้กันนะครับ นั่นคือ iMessage Contact Key Verification โดยเมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่าของระบบ แล้วพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า Contact Key ตัวเลือกการตั้งค่า Contact Key Verification จะแสดงขึ้นมา แต่เมื่อแตะเลือกยังไม่เกิดการทำงานอะไรนะครับ นอกจากการเปิดการตั้งค่าหน้าจอ iCloud เท่านั้น ด้วยคุณสมบัตินี้ถ้ามีใครพยายามติดต่อผู้คนในแอปรายชื่อของเรา ด้วย iPhone หรือ iPad เครื่องอื่น ๆ ที่ใช้ Apple ID ของเรา ระบบจะแจ้งเตือนผู้ที่ถูกติดต่อไปทันทีว่า Apple ID ของเราถูกใช้ใน iPhone หรือ iPad เครื่องอื่น ๆ ที่ปกติเราไม่ได้ใช้ เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพ ที่อาจจะแฮ็กหรือรู้ข้อมูล Apple ID ของเรา แอบเอาไปติดต่อผู้คนในรายชื่อ อ้างว่าเป็นตัวเรา เพื่อทำการหลอกลวงต่างๆ นั่นเองครับ โดย Apple อธิบายคุณสมบัตินี้ว่า เมื่อมี iMessage Contact Key Verification ผู้ใช้ที่พบกับภัยคุกคามดิจิทัลที่รุนแรง เช่น นักข่าว นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน และสมาชิกรัฐบาลสามารถเลือกที่จะยืนยันว่า พวกเขาส่งข้อความหาผู้ที่ต้องการส่งให้จริง ๆ ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะไม่ถูกพุ่งเป้าการโจมตีทางไซเบอร์ที่ซับซ้อนสูง แต่คุณสมบัตินี้ก็มอบความปลอดภัยที่สำคัญอีกชั้นสำหรับผู้ที่อาจโดนพุ่งเป้า การสนทนาระหว่างผู้ใช้ที่เปิดการใช้งาน iMessage Contact Key Verification จะได้รับการแจ้งเตือนอัตโนมัติ หากมีภัยคุกคามที่อันตรายเป็นพิเศษ เช่น การโจมตีที่สนับสนุนโดยรัฐ ซึ่งสามารถเจาะเซิร์ฟเวอร์คลาวด์และติดตั้งอุปกรณ์เพื่อดักฟังการสื่อสารที่เข้ารหัส และเพื่อมอบความปลอดภัยที่สูงขึ้นอีก ผู้ใช้ iMessage Contact Key Verification สามารถเปรียบเทียบ Contact Verification Code ได้ต่อหน้า บน FaceTime หรือผ่านการโทรที่ปลอดภัยด้วยครับ แต่ตอนนี้ใน iOS 16.6 Beta แรกยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ ในส่วนของการแก้ไขบั๊กและการอัปเดตด้านความปลอดภัย Apple ก็ยังไม่มีการแจ้งว่ามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรในส่วนไหนบ้าง ต้องมาติดตามกันต่อไปใน Beta 2 ครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใน iOS 16.6 Beta 1 ถ้าผมพบคุณสมบัติใหม่อะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์ที่ได้จะดีกว่า iOS 16.5 ตัวเต็มหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ